สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ มาเจอกันกับผมปาล์มสามบาทห้าบาท ในช่วงของ Blues Today ครับ เราเจอกันทุกวันแบบนี้นะฮะ กับการอัปเดตข่าวสารของเชลซีให้กับเพื่อนๆได้รับฟังกันนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดในคอนเทนต์อื่นๆ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งหรือ Subscribe ไว้ด้วยนะครับ จะได้ติดตามกันไปแบบยาวๆนะฮะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกัน support นะครับ ใครอยากจะสนับสนุนช่องก็สามารถ donate เป็น Super Thanks ได้นะครับก็ก่อนอื่นเลยครับ ก่อนที่จะไปติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับรีซ เจมส์แล้วก็มีรายละเอียดความพร้อมเหมือนกันนะฮะก่อนเกมที่จะเจอกับเวสต์แฮมขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีครับ อย่างเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาครับยูสุเลมอนโซดาแดงมะนาวโซดาบ๊วยเลมอนโซดาแล้วก็พิงค์เลมอนโซดาครับมีจำหน่ายแล้วที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับฝากกดไลค์กดแชร์เพจของสิงห์ World of Football กันด้วยนะครับจะได้ติดตามคอนเทนต์รวมไปถึงกิจกรรมดีๆที่มีมาฝากกันโดยตลอดนะครับ ไปว่าถึงฝั่งของ Sky Sport ครับรายงานบอกว่าทาง เอนโซ เฟร์นันเดส ลาเวีย แล้วก็กูสโตเนี่ยล่าสุดกลับมาซ้อมกับทีมในวันนี้แล้วนะครับก็กูสโตกลับมานี่น่าจะเป็นข่าวดีสุดเพราะว่าตอนนี้เชลซีมีปัญหาเรื่องแบ็คขวาแมตช์ล่าสุดใช้ดีซาซี่แบ็คขวาก็โอ้โหโดนเผาเละเลยนะครับขณะเดียวกันก็มีรายงานว่าจาดอนซานโชเนี่ยซ้อมแยกเดี่ยวครับเนื่องจากต้องปฏิบัติตามโปรแกรมการฝึกซ้อมฟื้นฟูสภาพร่างกายและความฟิตให้เต็มที่ส่วนคีแนนดูสบรีฮอลเนี่ยก็กลับมาฝึกซ้อมได้ในวันนี้เช่นกันนะครับ ก็ก่อนเกมที่จะบุกชนะบอร์นมัธเนี่ยทางฝั่งของเอนโซกับ ดูสบรีฮอลมีการป่วยแต่ว่าวันนี้ก็กลับมาซ้อมแล้วนะครับขณะเดียวกันกิมิสปอร์ตรายงานครับบอกว่ามีรายงานเรื่องของจาดอนซานโชเนี่ยรับค่าเหนื่อยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับจากข้อมูลของทางคาโปโลจีนะครับก็ตอนอยู่แมนยูเนี่ยรับ สองสาม แสนนะฮะแต่ว่าอยู่เชลซีเนี่ยเขาบอกค่าเหนื่อยลดลงมาเหลือแค่แสนเดียวเท่านั้นขณะเดียวกันเบนจาคอบก็รายงานว่าจาดอนซานโชเนี่ยทำให้มาเรสกาประทับใจกับทัศนคติของเขาที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ครับโดยอดีตกุนซือของเลสเตอร์เนี่ยได้มอบโอกาสให้กับซานโชเพื่อเรียกฟอร์มที่ดีที่สุดของตัวเองกลับมาในพรีเมียร์ลีกนะครับ ขณะเดียวกัน บี บี ซี รวมไปถึงนิซ่าคินเซล่าก็รายงานไปทิศทางเดียวกันครับว่าริชเจมส์เนี่ยยังคงประสบปัญหาการบาดเจ็บอยู่และยังไม่มีวี่แววว่าจะกลับมานะครับถือว่าเป็นข่าวที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่า หลายๆสื่อนะครับไม่ใช่แค่ฝั่งของ นิซ่าคินเซล่าแล้วก็ บี บี ซี ครับหลายสื่ออย่างทางแจ็คโรเซอร์ครับจากเดอะซันนะครับ ถ้าไม่ใช่เรื่องข่าวซื้อขายนี่ก็ถือว่าฟังได้นะฮะก็มีรายงานว่าริชเจมส์เนี่ยก็ล่าช้าในการที่จะกลับมาช่วยเชลซีหลังจากที่รอคอยกันมานานครับอาการบาดเจ็บบริเวณ ทางแฮมสตริงเนี่ยล่าสุดของริสเจมยังไม่หายดีเท่าที่คาดนะครับหลังจากได้รับบาดเจ็บอีกครั้งในช่วงซัมเมอร์นะครับก็รายงานไปในทิศทางเดียวกันนะว่าทางริสเจมยังไม่ได้กลับมานะครับ ขณะเดียวกันครับก็มีรายงานจาก Evening Standard ครับบอกว่ามีโอกาสที่เอนโซ มาเรสกาจะเรียกนักเตะอย่างเอนโซ เฟร์นันเดส ลาเวียและดูสบิริฮอลติดไปที่ลอนดอนสเตเดียมในแมตช์หน้านะครับ นอกจากนี้โรมาโน่ก็รายงานบอกว่าเชลซีจับตาดูฟอร์มของเอสเตวาวิลเลียนอย่างใกล้ชิดและมีความสุขกับตัวนักเตะมากๆครับพวกเขามองถึงอนาคตที่จะได้ต้อนรับเอสเตวาวิลเลียนมาสู่ลอนดอนในปี สองพันยี่สิบห้า โดยเชลซีมองว่าเอสเตวาเนี่ยสามารถเล่นได้ตำแหน่งตำแหน่งปีกและก็ผู้เล่นหมายเลขสิบนะครับ ขณะเดียวกันมีข่าวดีครับรายงานแล้วก็มีภาพด้วยก็คือเบนชิเวลเนี่ยกลับมาลงฝึกซ้อมกับทีมชุดใหญ่ได้อีกครั้งนะครับ โดยที่เดลิเมลก็บอกว่าเบนชิเวลเนี่ยยังคงกังวลว่าจะไม่มีโอกาสได้ลงเล่นอีกเลยครับในฤดูกาลนี้และเขายินดีที่จะย้ายทีมครับโดยเชลซีก็ต้องการปล่อยกองหลังรายนี้ในเดือนมกราคม ขณะเดียวกันเลียมทูมี่ครับจาก The Athletic ก็บอกว่าทางแฟนๆเชลซีเริ่มคุ้นชินกับการเห็นโคพาเมอร์เจาะแนวรับของพรีเมียร์ลีกอย่างเยือกเย็นด้วยการจ่ายบอลจากฝั่งขวาในช่วงปีที่ผ่านมาในตอนนี้การมีซานโชพวกเขาได้ปีกที่มีทั้งวิสัยชัดวิสัยทัศน์นะครับการหาพื้นที่และมีความสามารถในการครอบครองบอลซึ่งจะสามารถช่วยเจาะแนวรับได้เช่นกันทางฝั่งซ้ายทำให้คู่แข่งยากที่จะหยุดยั้งเกมรุกของมาเรสกาก็คือมีทางเลือกไม่ได้อยู่ที่พาเมอร์คนเดียวและตอนนี้มีอาวุธอย่างซานโชเข้ามาอันนี้เป็นเลียมทูมี่วิเคราะห์นะครับนอกจากนี้เลียมทูมี่ยังบอกว่ากุญแจสำคัญ ของสมดุลเกมรุกเชลซีชุดนี้คือทำให้มั่นใจว่าจะสามารถเรียกเวอร์ชันนี้ของซานโชออกมาได้อย่างสม่ำเสมอเป็นเวอร์ชันที่อยู่กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับตอนแรกเลยนะครับไม่ใช่ฟอร์มที่ต่ำกว่ามาตรฐานเหมือนตอนที่อยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถ้าพวกเขาทำได้เนี่ยแฟนบอลจะร้องชื่อนักเตะคนนี้ในทุกๆสัปดาห์และแนวรุกของมาเรสกาจะกลายเป็นการประสานงานที่ยอดเยี่ยมจากพรสวรรค์ของนักเตะในแต่ละคน ขณะเดียวกันเอนโซมาเรสกาก็พูดถึงความหงุดหงิดของโคพาเมอร์ในเกมกับบอร์นมัธนะครับนักเตะประเภทแบบเขาเนี่ยจะต้องรับมือกับสิ่งเหล่านี้ตลอดเวลาครับลุยส์คุก ประกบติดเขาแบบตัวต่อตัวตลอด เก้าสิบห้า นาทีหรืออาจจะถึงแค่ก่อนที่จะเปลี่ยนให้เขาเล่นในตำแหน่งตัวริมเส้นแต่เขาก็โดนประกบติดทั้งเกมครับและนั่นไม่ง่ายสำหรับโคพาเมอร์เลยมันไม่ง่ายสำหรับนักเตะคนไหนก็ตามครับสิ่งเดียวที่เกิดขึ้นกับมาร์คูคูเรยาและอองตวนเซเมนโยเขาก็ประกบติดตลอดเวลาดังนั้นเนี่ยมันจึงไม่ง่ายแต่คุณต้องหาทางวิธีแก้ไขในสิ่งที่แตกต่างออกไป ขณะเดียวกันครับแกรี่เคฮิลอดีตกองหลังเชลซีก็พูดถึงซารี่นะครับอดีตกุนซือของเชลซีเช่นกัน ก็บอกว่าก็มีแต่เรื่องแท็กติกนั่นแหละนะพูดง่ายๆก็คือแท็กติกที่น่าเบื่อนะครับแล้วก็สไตล์การเล่นของบอลซารี่นั่นเหรอเขาบอกว่าผมอยู่ในทีมชุดนั้นเนี่ยผมยังไม่รู้เลยว่าที่เราเล่นกันคือรูปแบบอะไรอีกอย่างเขาก็ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช้ไม่ใช้ผมด้วยนะครับก็คือไม่ได้ใช้แกรี่เคฮิลด้วยเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยออกท่าทางและเป็นพวกเชื่อมั่นในโชคลางสุดๆขณะเดียวกันนิโคลัสแจ็คสันก็ออกมาให้สัมภาษณ์ครับบอกว่าถ้าเขาทำแฮตทริกได้นะฮะเขาจะทำท่านั้นอีกก็คือท่าโรนัลโดครับท่าสู้นั่นแหละ กับเบรนท์ฟอร์ดฤดูกาลที่แล้วเนี่ยพวกเขาโห่ผมครับผมชอบเสียงโห่นะครับเพราะสองนาทีหลังจากนั้นผมก็ยิงประตูได้นะครับก็แฟนๆก็เข้าไปแซวบอกแหมยิงแฮตทริกแล้วจะทำท่าโรนัลโดแฟนเชลซีบอกว่าคงไม่ได้เห็นอีกแล้วนะฮะขณะเดียวกันครับทรอยดีนี่ครับอดีตกองหน้าวัตฟอร์ดออกมาชื่นชมมอยเซสไกเซโดครับบอกว่าผมคิดว่าการเล่นของเขาเนี่ยเริ่มที่จะเหมาะสมกับค่าตัวหนึ่งร้อยล้านปอนด์แล้วในตอนนี้ครับเขาเริ่มที่จะโชว์ฟอร์มและกลายเป็นนักเตะที่เราเห็นกับไบรตัน การเล่นเกมรับของเขาในยอดเยี่ยมมากครับและทุกคนที่ต้องถูกเข้าสกัดเขากำจัดได้หมดทุกคนนะครับ ขณะเดียวกันมีรายงานจากอิตาลีครับกาโชเมอร์คาโตรายงานว่าเอซีมิลานเนี่ยจะกลับมาไล่ล่าตัวคานี่ชุกูเมกาอีกครั้งในเดือนมกราคมนี้ซึ่งถ้าไล่ล่าเนี่ยผมว่าดูแล้วไม่น่าพลาดนะสำหรับทางคานี่ชุกูเมกาเพราะว่าเป็นเป้าหมายที่น่าจะถูกปล่อยตัวออกจากทีมยิ่งถ้าได้ข้อเสนอที่ดีนะฮะผมว่าไปแน่นะสำหรับทางคานี่ชุกูเมกานะครับ ขณะเดียวกันข่าวอื่นๆที่น่าสนใจของเชลซีผมพยายามเก็บตกให้นะครับในช่วงดึกที่ผ่านมานะฮะก็ฝั่งของ Give Me Sport รายงานเรื่องเบนชิเวลเพิ่มเติมบอกว่าเบนชิเวลเนี่ยไม่เต็มใจที่จะถูกบังคับให้ย้ายในช่วงท้ายของตลาดซัมเมอร์นะครับก็เขาดูเหมือนจะถูกบีบแหละแต่สุดท้ายก็ไม่ได้ย้ายออกไปนะครับที่เหลือเนี่ยก็เท่าที่ดูตอนนี้ยังไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะครับก็รายงานในทิศทางเดียวกันเรื่องของริชเจมส์ไม่ว่าจะเป็นจากทั้งเดอะซันนะครับจากทั้ง ฝั่งของ บี บี ซี ก็รายงานคล้ายกันว่าริชเจมส์น่าจะยังไม่กลับมาในเร็วๆนี้นะครับส่วนข่าวอื่นๆครับก็มีรายงานเรื่องของอาเดรียงราบิโอครับเดินทางถึงฝรั่งเศสแล้วแล้วก็มีภาพชูผ้าพันคอของโอลิมปิกมักเซยก็ได้ที่ลงจนได้นะฮะขณะที่คอร์ตออฟไซด์ครับก็ตีไว้เป็นลือครับบอกว่าเชลซียังคงไม่ยอมแพ้ในการเซ็นสัญญากับโอซิมเฮนและจะไล่ล่ากองหน้ารายนี้อีกครั้งในเดือนมกราคมนะครับก็ตีไว้เป็นลือก่อนแล้วกันนะฮะที่เหลือเนี่ยก็ดูแล้วอาจจะไม่ค่อยมีอะไรอัปเดตเท่าไหร่นะครับก็ตลาดซื้อขายแน่นอนมาปิดไปแล้วก็อาจจะค่อนข้างจะเงียบนะครับแต่ว่าข่าวไม่ดีก็น่าจะเป็นเรื่องของนี่แหละ ผมว่าเรื่องของริชเจมส์นะครับที่แกเจ็บออดๆแอดแอดสักทีนะครับที่เหลือก็มีข่าวฟุตบอลทีมหญิงแต่ผมขออนุญาตข้ามแล้วกันนะครับก็เดี๋ยวมีอะไรเพิ่มเติมก็ไปติดตามกันได้ที่ เฟซบุ๊ก แฟนเพจของปาล์มสามบาทห้าบาทนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับเราเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับ